รัฐบาลรักษาการโดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศคุณดอนปรมัตถ์วินัยเนี่ยเชิญ ตัวแทนของพม่ามาประชุมที่กรุงเทพมหานครแล้วก็มีตัวแทนของหลายๆประเทศมาร่วมประชุมด้วยอ๋อที่เขาจะมีการจัดการประชุมอะค่ะเราได้ติดตามข่าว
เสร็จไปแล้วครับคุณตะครับ
อ๋อประชุมไปแล้วเหรอคะ
18 9เรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
เมื่อวาน คะประชุมเมื่อวานนี้สิใช่ไหมคะ
18 กับ 19ครับน่าจะอาทิตย์กับจันทร์คือมาในลักษณะที่เป็น พูดง่ายๆก็มาเหมือนมาคุยไม่ได้มาเป็นการประชุมเพื่อที่จะมีมติอะไร
อืม
นะฮะซึ่งโดยในข้อเท็จจริงเนี่ยผมอยากให้มอง ในเรื่องผลกระทบก่อนนะฮะในผลกระทบหมายถึงว่า เรื่องนี้คือจริงๆ ปีนี้เนี่ยประธานอาเซียนก็คืออินโดนีเซียเนี่ยเขาไม่สนใจที่จะเรียกประชุมเรื่องนี้นะฮะและซึ่งมันมีที่มาที่ไปนิดนึงขออนุญาตเล่าให้ฟังว่า อย่างปีที่แล้วเนี่ยนะปีที่ กัมพูชาเขาเป็นประธานอาเซียนเนี่ยนะครับสมเด็จฮุนเซนก็มีความพยายามที่จะ อยากจะให้ปัญหาเรื่องของการ รบราฆ่าฟันกันในพม่าเนี่ยให้มันทุเลาเบาบางลงเพราะว่าด้วยหนึ่งเนี่ยเขมรเองเขาก็เคยผ่านเรื่องราวเหล่านี้มาถ้าพวกเรายังจำกันได้สมัย เขมร3ฝ่ายฆ่ากันตายไปไม่รู้เท่าไหร่นะซึ่งก็เห็นแล้วว่ามันก็คงจะไม่ได้เกิดประโยชน์หรอกไอ้การ รบราฆ่าฟันกันมาเจรจากันหาสันติภาพดีกว่าทีนี้สมเด็จฮุนเซนก็มีความพยายามอยากจะทำเรื่องนี้แล้วท่านก็ไม่ประสบความสำเร็จนะฮะแล้วก็ในปีนี้พอประธานอาเซียนเปลี่ยนเป็นอินโดนีเซียเนี่ยไอ้ แน่นอนล่ะสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาเป็นหัวหอกใหญ่ใน การบอยคอต รัฐบาลทหารของพม่านะครับ ทีนี้เดี๋ยวมันจะไปไกลก็ ถ้าถามความคิดเห็นผมก็ตอบตามความคิดเห็นนะครับส่วนตัวว่า ผมเห็นควรว่าทำมาดีกว่าไม่ทำนะฮะแล้วก็เท่าทราบก็รู้สึกจะออกมา เป็นบรรยากาศที่ดี นะฮะเพราะว่าถ้าเราเห็นผู้เข้าประชุมเนี่ยจริงๆผู้เข้าประชุมส่วนใหญ่แล้วเนี่ย 8-9 ชาติที่มานี่ก็คือผู้ที่ ได้รับผลกระทบโดยตรงนะครับกับการสู้รบในประเทศพม่านะครับระหว่างชนกลุ่มน้อยทั้งหลายกับทางรัฐบาลกลางเนี่ย ซึ่งประเทศไทยเราก็มีพรมแดนยาวเหยียดนะ 2,000 กว่ากิโลเมตรเนี่ยนะซึ่ง เท่าที่ทราบเนี่ยผ่านไปไม่กี่วันนี้ก็เข้ามา 4-5,000 คนแล้วนะครับเราก็ต้องจัดสรรงบประมาณไปดูแลเพราะเราก็ไม่ได้มีนโยบายจะผลักดันกลับไปให้เขาต้องไปเสี่ยงชีวิต นะแล้วเดี๋ยวยิ่งถ้าอยู่นานก็มันก็มีเรื่องค่าใช้จ่ายอะไรเข้ามาอีกวุ่นวาย นะแล้วก็พรมแดนทางด้านอื่นทั้งทางด้านจีนทั้งด้านอินเดียเนี่ยเขาก็กระทบทั้งหมดนะครับไอ้ประเทศอื่นๆที่เขาอาจจะไม่ได้เข้ามา ในข้อเท็จจริงเนี่ยอย่างมาเลสิงคโปร์เองก็ไม่ได้มี พรมแดนที่ติดกับพม่าอินโดนีเซียนี่ก็ยิ่งไปกันใหญ่เลยออกต้องนั่งเรือนั่งอะไรออกไปอีกมันไม่เกี่ยวข้องกัน ผมคิดว่าในฐานะที่เราเป็นประเทศแรกที่ได้รับผลกระทบโดยตรงนะครับด้วยเรื่องปัญหาที่เกิดขึ้นด้วยไม่ใช่เรื่องเพ้อเจ้อไปนะฮะคือมันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยแล้วมันกระทบมาแล้วเนี่ย ผมว่าเรียกประชุมกันเป็นเชิงของการประชุมที่ไม่ได้เป็นทางการเนี่ยผมคิดว่าไม่ได้มีอะไรที่ผิดธรรมเนียมนะครับโดยเฉพาะ คุณดอนปรมัตถ์วินัยเนี่ยโดยประวัติของท่านเองเนี่ยท่านเป็นผู้ชำนาญในเรื่องโปรโตคอลเรื่องการทูตอยู่แล้วนะครับเป็นผู้ที่มีความชำนาญได้รับการยอมรับ ทั้งในกระทรวงต่างประเทศเองแล้วก็ในเวทีต่างชาตินานาชาตินะครับก็เป็นความคิดเห็นประมาณนี้ครับขอบคุณมากครับ
พี่ตาครับขออนุญาตสนับสนุนคำพูดพี่หนึ่งอะนะฮะ คือปัญหาต้องรีบประชุมเนี่ยเพราะว่ามันมีเหตุการณ์สู้รบแล้วก็มีผู้อพยพเยอะ
ค่ะ
แล้ว คนเดือดร้อนนี่คือใครฮะคือคนที่เป็นรอบๆพม่าทั้งนั้นเลยครับพี่ตาครับทั้งเรา ทั้งอะไรอ่ะอินเดียนะฮะหลายๆประเทศเนี่ยโอ้ได้ผลกระทบเยอะมากไทยเนี่ยตอนเนี้ยเท่าที่ทราบเคยสอบถามข่าวความมั่นคงเนี่ยชายแดนเนี่ยบอกโอ้เรารับตรงนี้เยอะมากเลยครับพี่ตาครับจำนวนหลายเป็นหลักพันคนครับพี่ตาครับ
งั้นเดี๋ยวขอถาม ตามประเด็นนะคะ ถ้า เหตุผลนี้อ่ะเหตุผลที่บอกว่ามีการสู้รบมีผู้อพยพเข้ามาที่ไทยก็ได้รับผลกระทบเนี่ย แต่การสู้รบหรือว่าการ เหตุความวุ่นวายในพม่านี่มันเกือบ2 ปีแล้วนะ มันไม่ใช่เพิ่งเกิดขึ้นเนี่ยทำไมถึงมาประชุมกันตอนนี้
ล่าสุดเนี่ยครับคุณตาถ้าได้ตามข่าวเข้าไปเนี่ยจะเห็นว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมันกลับมาตึงเครียดเรื่องการ ไล่ยิงกันอีกแล้วก็เลยมีผลกระทบที่กระทบกระเทือนเข้ามาถึงทางด้านพรมแดนของเรา นะไอ้เรื่อง2ปีก็เรื่อง2ปีนั่นก็คือส่วนหนึ่งเป็นข้อเท็จจริงนะครับคุณตาแต่ว่า ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันก็เกิดไอ้เขาเรียกว่ามันเกิดอุบัติการณ์เกิดขึ้นอีกนะฮะเพราะนั้นก็ อย่างที่บอกอ่ะคืออยู่เฉยๆไม่ทำอะไรผมก็คิดว่าคงไม่ดีนะฮะแต่ว่าถ้าทำอะไรไปแล้ว แล้วถ้าเขายืนยันมาว่ามันเป็นการพูดคุยที่ดีก็ต้องไปดูผลของมันละครับว่าท่านรัฐมนตรีต่างประเทศบอกว่าอ่ะดีคุยกันแล้วบรรยากาศดีมากก็ต้องไปดูแล้วล่ะว่านับจากที่ท่านบอกว่ามันดีมากเนี่ยมันดีจริงไหมก็ขอให้ไปวัดผลกันตรงนั้นดีกว่าครับ
ผมมีมุมมองอีกมุมมองหนึ่งนะครับ คือถ้าเรามองว่า เป็นการประชุมทวิภาคีเพื่อแก้ปัญหา เรื่องคนอพยพหรือเรื่องอะไรก็ตามเรื่อง ฝุ่น PM 2.5 หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยอันนี้ผมเห็นด้วยอย่างยิ่ง แต่ทีนี้ประเด็นที่น่าสนใจในเรื่องนี้ก็คือ อันที่หนึ่ง การประชุมครั้งนี้รู้สึกจะไม่ใช่เป็นการประชุมทวิภาคีนะครับ อันที่สองก็คือ เราไม่ใช่ประธานอาเซียน นะครับซึ่งอันนี้น่าคิดนะครับ และอย่างที่สามเหตุผลที่สามคืออย่างที่คุณตาบอกว่าปัญหา เนี่ยมันเกิดขึ้นมาตั้งนานแล้วนะครับอันบทบาทตรงนี้เนี่ย จริงๆแล้วมันควรจะเป็นบทบาทของอินโดนีเซียมากกว่าหรือเปล่านะครับหรือ โอเคถ้าเราบอกว่าเราเป็นคนเดือดร้อนเนื่องจากว่า เราเป็นประเทศที่มีชายแดนติดด้วยกันแล้วก็ คนพม่าก็วิ่งเข้ามาที่เมืองไทยเยอะวันหนึ่งมาหลายพันคนนะครับทำให้เกิดปัญหา ผมว่าการแก้ปัญหามันไม่ใช่สามารถจะแก้ปัญหาได้โดยการประชุม แค่เพียงครั้งเดียวซึ่งอันนี้ คือมันเป็น question อย่างหนึ่งที่ทุกๆฝ่ายได้มองว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นนะครับมันทำไมเรียกมาประชุมในตอนนี้เป็นต้นนะครับ
ผมยกตัวอย่างให้ง่ายขึ้นนะครับพี่ใหญ่ก็ไม่ได้ออกมา defend เพราะไม่มีเหตุผลอะไรผมต้องไปนั่ง defend คุณดอนปรมัตถ์วินัยเพราะว่าไอ้ที่ผ่านมาผมก็ไม่เคยชอบวิธีการทำงานของท่านอยู่แล้ว เรื่องนี้เนี่ยคล้ายๆกับว่ามีคนมาตีกันหน้าบ้านพี่ใหญ่อะ แล้วก็โทรไปที่สน.เขาบอกอ๋อเดี๋ยวก่อนต้องรอเพราะว่ากำลังตั้งผู้กำกับใหม่อีก7 วันเดี๋ยวจะมาดูมันก็เป็นลักษณะอย่างนี้ครับคืออย่างที่บอกว่าเขาจะประชุมกันเนื้อหาขอบเขตเป็นยังไงเนี่ยมันเกิดขึ้นไปแล้วเรื่องที่หนึ่งในข้อเท็จจริงแล้วเราก็ไม่รู้เราจะไปห้ามเขายังไงเขาทำไปแล้ว นะเรื่องที่สองแฟกต์ที่เรามีความเข้าใจก็คือประชุมครั้งนี้มันไม่ใช่เรื่องของอาเซียน นะมันเป็นการประชุมที่เกี่ยวข้องกับประเทศที่มีผลกระทบรอบประเทศ พม่าหรือประเทศเมียนมานะฮะ ข้อที่สามเขาก็พูดอยู่ก็ให้ข่าวออกข่าวอยู่แล้วว่าพูดคุยกันบรรยากาศ คล้ายๆกับไม่ได้เป็นทางการนะไม่มีการลงมติไม่มีนะครับไม่มีการลงมติอะไรทั้งสิ้น ก็เป็นการพูดคุยขอร้องกันในแนวทางว่าจะทำยังไงให้มันทุเลาเบาบางลง คำแนะนำของผมก็มีอย่างเดียวก็คือก็ต้องรอดูว่าไอ้สิ่งที่รัฐมนตรีต่างประเทศไทยเนี่ยได้ออกมาให้สัมภาษณ์หลังจากการประชุม2 วันไปแล้วเนี่ย รอดูผลว่า มันมีผลในทางที่ดีขึ้นหรือไม่อย่างไรนะเมื่อถึงจุดนั้นก็ ถ้าจะวิพากษ์วิจารณ์กันอีกทีนึงว่ามันควรจะประชุมไหมเนี่ยก็น่าจะเป็นผลมากกว่าผมคิดว่าให้เวลาสักนิดหนึ่งดีกว่าครับขอบพระคุณครับ
อันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ ปีนี้รัฐบาลพม่าเนี่ยเขาสัญญาว่าจะมีการเลือกตั้ง นะครับก็ เหมือนกับว่าตอนนี้เขาก็น่าจะเสร็จประมาณปลายปีคงจะมีการเลือกตั้งเพื่อที่จะคืน ประชาธิปไตยกลับมายังประชาชน อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันมีอะไรที่เกี่ยวข้องอะไรกันหรือเปล่านะครับแต่ไม่เป็นไรฮะเราคงมองในแง่ดีไว้ก่อนว่าอย่างน้อยๆถ้าการพูดคุยมันเป็นไปเพื่อประโยชน์ของประเทศเราเพื่อคนไทยของเราก็โอเค อันหนึ่งที่ผมมีข้อสังเกตก็คือตอนนี้เนี่ย แม่สอดกับเมวดีเนี่ยโอ้โหเมวดีนี่ข้ามไม่ได้เลยฮะ เมวดีนี่เป็นอะไรที่ อย่างที่บอกดินแดนตรงนั้นมันเป็นดินแดนที่ไม่ได้ดูแลโดยรัฐบาลทหารพม่านะครับเป็นกลุ่ม กะเหรี่ยง3ฝ่ายใช่ไหมกองกำลัง กะเหรี่ยง3ฝ่ายซึ่ง เวลานักธุรกิจเพื่อนๆนักธุรกิจหลายคนที่ไปทำธุรกิจเนี่ยมันเข้ายากออกยากแล้วก็ลำบากมากนะครับครับก็ยังมีปัญหาอยู่ครับ